ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by ฉีสไตล์ประจำวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้อะไรยังไงด่วนเลยนะนิโคลัส มิเคลสันเปิดใจขอเล่น เอ เอฟ เอฟ กับทางด้านของทีมชาติไทยก็ได้กันโดยการนี้เจอกันในช่วง เอ เอฟ เอฟ นะเมื่อลูกโซ่นิโคลัส มิเคลสันวิงแบ็กพลังม้าทีมชาติไทยลูกครึ่งไทยนอร์เวย์ยืนยันเองว่าตนนั้นพร้อมช่วยทัพช้างศึกทีมชาติไทยร่วมพาทีมล่าแชมป์หน้าประวัติศาสตร์อาเซียนในการบริศึกอาเซียนคัพหรือว่าการแข่งขัน เอ เอฟ เอฟ Mitsubishi Electric Cup ในครั้งนี้ซึ่งมีคิวแข่งขันในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนถึงวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมโดยการแข่งขันในครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกของมาสดาอิชิอิในการคุมทัพในการลุยศึกชิงแชมป์อาเซียนและจะเป็นครั้งแรกของเจ้านิโก้นิโคลัส มิเคลสันในทัวร์นาเมนต์นี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยที่สำคัญการแข่งขันในครั้งนี้ทีมชาติไทยจะได้ลุ้นจารึกหน้าประวัติศาสตร์ชาติแรกนะฮะที่สามารถคว้าแชมป์ เอ เอฟ เอฟ คัพ สามสมัยติดต่อกันรวมไปถึงเป็นการคว้าแชมป์มากที่สุดของหน้าประวัติศาสตร์อาเซียนในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยนะถ้าผมเป็นว่างานนี้โซในตรัสบอกว่าเขาจะมาช่วย เอ เอฟ เอฟ เพราะฉะนั้นเตรียมพื้นที่ไว้ให้กับเขาด้วยกันแล้วกันครับก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์สุดใจเชียร์ทีมชาติไทยครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงนากาโนะต่อสัญญาธนีการนัทวรดีออกไปอีกหนึ่งซีซั่นโดยแข้งสองสาวสองแข้งสาวไทยนะฮะได้ไปต่อกับต้นสังกัดที่แดนประดิบอีกหนึ่งซีซั่นโดยทางด้านของ เอ ซี นากาโนะปาเซียโรสโมสรวีลีกของประเทศญี่ปุ่นประกาศต่อสัญญาธนีการแดงดาและก็นัทวรดีปล้ำนาคออกไปอีกหนึ่งฤดูกาลอย่างเป็นทางการโดยสองนักเตะหญิงชาวไทยได้กล่าวหลังได้รับสัญญาฉบับใหม่ว่าฉันจะเล่นให้กับทางด้านของ เอ ซี นากาโนะปาราเซียโรในฤดูกาลหน้าฉันจะทำตรงนี้ให้ดีที่สุดนะเพื่อที่จะสนับสนุนชัยชนะของทีมขอบคุณสำหรับการสนับสนุนของพวกคุณธนีการได้กล่าวทิ้งท้ายโดยขอบคุณแฟนๆทุกคนที่สนับสนุนเราเสมอมาฉันดีใจที่ได้เป็นสมาชิกของ เอ เอฟ ซี นากาโนะปาเซียโรในฤดูกาลหน้าเช่นกันฉันจะพยายามอย่างเต็มที่ที่จะช่วยทีมในครั้งนี้เจอกันในช่วงซีซั่นหน้าในครั้งนี้ที่นากาโนะในครั้งนี้นะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีของแฟนๆในครั้งนี้กันด้วยนะเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ ฟีฟ่าเผยโปรแกรมโต๊ะเล็กไทยในศึกฟุตซอลโลกปี สองพันยี่สิบสี่ โดยฟุตซอลชายทีมชาติไทยเตรียมที่จะประเดิมสนามเป็นคู่แรกในศึกฟุตซอลโลกปี สองพัน ยี่สิบสี่ ที่ประเทศอุซเบกิสถาน โดยเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสมาพันธ์ฟุตบอลนานาชาติ หรือฟีฟ่าทำการประกาศโปรแกรมการแข่งขันศึกฟุตซอลโลก สองพันยี่สิบสี่ ออกมาในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อย โดยการแข่งขันในศึกฟุตซอลโลก สองพันยี่สิบสี่ จะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ สิบสี่ กันยายน ถึงวันที่ หก ตุลาคม ณ ประเทศอุซเบกิสถาน ขณะที่ทีมชาติไทยเตรียมที่จะประเดิมสนามเป็นคู่แรกในทัวร์นาเมนต์นี้ พบกับทางด้านของโครเอเชีย วันที่ สิบสี่ กันยายน ซึ่งโปรแกรมฟุตซอลโลกปี สองพันยี่สิบสี่ ของทัพตัวเล็กช้างศึกมีดังต่อไปนี้ โครเอเชียพบกับไทยในวันเสาร์ที่ สิบสี่ กันยายน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ณ สนามบูคารายูนิเวอร์แซลสปอร์ตคอมเพล็กซ์ ต่อมาไทยพบคิวบาในวันอังคารที่ สิบเจ็ด กันยายน เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ณ สนามบูคารายูนิเวอร์แซลสปอร์ตคอมเพล็กซ์ และก็ไทยพบบราซิล วันศุกร์ที่ ยี่สิบ กันยายน เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ณ สนามบูคารายูนิเวอร์แซลสปอร์ตคอมเพล็กซ์สำหรับทางด้านของฟุตซอลโลกปี สองพันยี่สิบสี่ นั้นจะมี หก กลุ่มนะฮะ โดยจะคัดเลือกเอาแชมป์กลุ่ม รองแชมป์กลุ่ม และก็อันดับที่สาม ดีที่สุดนะฮะ จำนวน สี่ ทีม ผ่านเข้าไปเล่นในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ในครั้งนี้ให้จบได้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกัน ว่าจะเป็นเช่นไร ก็เชียร์อยู่นะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงจูดเบลได้เปิดเผยถึงโอกาสในการลงเล่นให้กับทางด้านของทัพช้างศึกในอนาคตอันใกล้นี้ โดยกันนี้หัวหอกลูกครึ่งไทยอังกฤษนะฮะอตอบว่ามีโอกาสจะเป็นไปได้ที่ตนเองนั้นจะลงเล่นให้กับทางด้านของทัพช้างศึกในครั้งนี้ โดยทางด้านของดาวยิงในวัย ยี่สิบ ปีรายนี้อของทางด้านเพจแตงโมลงปิยพงษ์ยิง บอกว่าครอบครัวของผมมาจากไทยสำหรับพวกเขาการได้เห็นผมเล่นให้กับทางด้านของทีมชาติไทยมันก็จะเป็นอะไรที่พิเศษเป็นอย่างมาก แต่ผมเองนั้นจะอยู่ที่ยุโรป โตที่ยุโรป มันก็ยิ่งใหญ่ที่เล่นให้กับอังกฤษ ตอนนี้ผมเองนั้นอยู่ในช่วงพักผ่อน ผมได้สนุกกับครอบครัว และก็ได้ประสบการณ์ชีวิตที่นี่ในครั้งนี้ โดยผมคิดว่ามีโอกาสอย่างแน่นอนครับ และก็เป็นไปได้ในอนาคตอันใกล้นี้ แต่ตอนนี้ผมขอโฟกัสที่จะทำให้ดีกับสโมสรก่อน ต้องคอยดูกันครับ แต่ว่าตอนนี้ขอแค่สนุกกับการพักผ่อนในครั้งนี้ขอบคุณสำหรับการสนับสนุน ผมเห็นการสนับสนุนมากมายบนโซเชียลมีเดีย และมันก็ช่วยผมก้าวต่อไปในเวทียุโรปได้ และผมหวังว่าจะเจอพวกคุณนะ มาที่นี่บ่อยขึ้น ไปเที่ยวพักผ่อนกันบ้าง แล้วเจอกันนะทุกคน ขอบคุณเป็นอย่างมากครับ อ่าแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้เจ้าหนูจูดสุนทรัพย์เบลคนนี้ ก็ถือว่าตอนนี้ช่วงกำลังทัวร์นาเมนต์นะฮะ เพราะฉะนั้นก็ฝากไปให้กำลังใจ แล้วก็ไปร่วมเชียร์ให้เขานั้นมาเล่นกับทางทีมชาติไทยให้ได้เร็ววันนี้ก็แล้วกันนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ นายด่านโต๊ะเล็กคาซัคสถานได้เปิดเผยถึงฟุตซอลโลกปี สองพันยี่สิบสี่ จะเป็นครั้งสุดท้ายโดยทางด้านของบริโอฮิกิต้านะฮะนายด่านจอมเก๋าของทีมฟุตซอลทีมชาติคาซัคสถานลั่นขอลุยเต็มที่ในศึกฟุตซอลเวิลด์คัพ สองพันยี่สิบสี่ รอบสุดท้ายที่ประเทศอุซเบกิสถานซึ่งจะเป็นฟุตซอลโลกในครั้งสุดท้ายของเจ้าตัวในครั้งนี้ โดยเมื่อการในวัย สามสิบแปด ปีได้เปิดเผยผ่านทางด้านของฟีฟ่าถึงการแข่งขันฟุตซอลโลก สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศอุซเบกิสถานช่วงเดือนกันยายนในครั้งนี้บอกว่าผมคิดว่าอีก สี่ ปีข้างหน้านั้นมันคงจะยากไปสำหรับผมที่จะมาแข่งขันฟุตซอลโลกเพราะตอนนี้ผมอายุ สามสิบแปด ปีแล้วครั้งต่อไปผมก็จะอายุ สี่สิบสอง ปีผมเล่นฟุตซอลมาตั้งแต่อายุ หก ขวบมันผ่านมาแล้วถึง สามสิบสอง ปีและก็มีหลายอย่างที่ทำให้ผมรู้สึกเหนื่อยและก็มีความเครียดเป็นส่วนหนึ่งในครั้งนี้แต่ฟุตซอลก็ยังคงเป็นสิ่งที่ผมรักอยู่เสมอ ผมมั่นใจได้เลยนะว่าครั้งนี้จะเป็นการเล่นฟุตซอลโลกครั้งสุดท้ายของผมแล้วผมอยากจะลงเล่นในรอบชิงชนะเลิศที่ประเทศอุซเบกิสถานเพราะเรานั้นอยู่ประเทศติดกันและก็มีอะไรหลายๆอย่างคล้ายกันดังนั้นการจะได้มาเล่นฟุตซอลโลกครั้งสุดท้ายในที่ที่เหมือนบ้านมันเป็นอะไรที่พิเศษเป็นอย่างมากสำหรับผมแล้วผมเชื่อว่าแฟนๆอุซเบกิสถานเองก็จะ support พวกเราเช่นกันเพราะเราเป็นเหมือนพี่น้องกันริโอชิกิต้าที่เคยคว้ารางวัลผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมของโลก ห้า สมัยได้กล่าวปิดท้ายสำหรับหน้าของโปรแกรมการแข่งขันของคาซัคสถานในฟุตบอลศึกเวิลด์คัพ สองพันยี่สิบสี่ รอบแบ่งกลุ่มสายดีบินต่อไปนี้วันที่ สิบห้า กันยายนพบกับสเปนวันที่ สิบแปด กันยายนพบกับโบลิเวียและก็วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนพบกับทางด้านของนิวซีแลนด์นั่นครับอ่าถ้าผมเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไรนะเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเตรียมที่จะล่าฝัน บีจีปทุมปล่อยสหรัฐช่วยนางาซากิล่าตั๋วเจลีกในครั้งนี้นะโดยการที่ทางด้านของสหรัฐอยู่เย็นเตรียมที่จะล่าฝันเล่นเจลีกหลังบีจีปทุมตกลงที่จะปล่อยตัวให้วีวาเรนนางาซากิทีมในศึกเจลีกสองของญี่ปุ่นยืมตัวไปถึงหกเดือนโดยมีการรายงานระบุนะว่าบีจีปทุมตกลงปล่อยตัวสหรัฐอยู่เย็นกองกลางทีมชาติไทยที่ย้ายไปร่วมทีมวีวาเรนนางาซากิในศึก เจ ทู ของญี่ปุ่นโดยสัญญายืมตัว สอง หก เดือนนะฮะโดยจะมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการหลังจบเกมนัดชิงศึกรีโวคัพโดยสหรัฐอยู่เย็นช่วงกองกลางในวัย สิบสอง ปีรายนี้ประสบความสำเร็จในระดับสโมสรกับเมืองทองและก็บีจีปทุมมาอย่างมากมายและก็เตรียมที่จะล่าฝันในช่วงบั้นปลายของอาชีพกับทางด้านของวีวาเรนนางาซากิในศึก เจ ทู ของญี่ปุ่นด้วยสัญญายืมตัว หก เดือนในครั้งนี้ สำหรับทางด้านของวีวาเรนนางาซากิในครั้งนี้นะฮะปัจจุบันเนี่ยบอกได้เลยนะว่ารั้งรองจ่าฝูงของ เจ ทู ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ หลังพวกเขานั้นผ่านพ้น สิบแปด นัดมีโอกาสในการเลื่อนชั้นเข้าสู่เจลีกในช่วงซีซั่นหน้าในครั้งนี้ไม่น่าจะพลาดในครั้งนี้นะเพราะฉะนั้นการย้ายไปของเจ้าตังสารัชอยู่เย็นก็มีโอกาสที่จะช่วยทีมการันตีขึ้น ทางด้านของเจลีกวันในช่วงซีซั่นหน้าเพิ่มเป็นทวีคูณอีกครั้งก็เป็นได้ก็ฝากไปให้กำลังใจนักเตะไทยของเรากันด้วยนะครับและนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ